อ้าว ทำไมต้องถือกระเป๋า2 ใบอะคะ ไม่ได้ เดี๋ยวมาค่ะ ตามมาเดี๋ยวบอกว่าทำไมต้องถือ2 ใบ ทำไมต้องถือกระเป๋า2 ใบ ทำไมต้องถือกระเป๋า2 ใบด้วยล่ะ ใบหนึ่ง ไม่ได้นะ มันดูเลิศ ใบที่สองไม่ได้นะ เพราะว่ามันเพิ่มเงินเพิ่มทองเพิ่มทรัพย์ค่ะ ต้องถือ2 ใบจริงๆนะ แบบนี้นะคะ เป็นไงคะ ว้าว เพิ่มทรัพย์ค่ะ อันนี้ กระเป๋า ลิปสติกกุญแจรถ
รีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูชิตารู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมต้องถือกระเป๋า2 ใบ กลับมาสมืดเชียโอเคค่ะ บ๊ายบาย